ว่านพญางูจงอางกันเขี้ยวงาสวยงาม สวัสดีครับบ้านพันไม้พอเพียงครับ วันนี้นำมารู้จักว่านมงคลป้องกันเขี้ยวงาสัตว์เลื้อยคลานนะครับที่เป็นที่นิยมและกำลังเป็นกระแสนะครับสวยงามตอนนี้ก็คือ ว่านพญาจงอางนะครับ มาดูที่สวนเรามีนะครับว่ามีแบบไหนบ้างนะครับ ที่สวนของเราก็จะมีว่านพญาจงอางที่เป็นก้านอย่างนี้นะครับพี่น้องดูอย่างนี้นะ นี่นะครับ ก้านเราจะมีสีม่วงสีเขียวแล้วก็สีชมพูนะครับ มาดูหน้าใบนะครับ สวยงามไหมครับ ว่านพญาจงอางปลูกไว้ในบ้านเป็นว่านมงคลครับกันเขี้ยวงาได้เป็นอย่างดีนะครับเรามาดูสายพันธุ์ของเขานะครับ อันนี้ นะครับก็จะเป็นสี คล้ำๆนะครับคล้ำๆเนาะมาดูด้านนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นสีม่วงเลยนะครับสีม่วงเข้มนะหน้าใบนะครับ นี่นะครับนี่ก็เป็นสีม่วงคล้ำเหมือนกันนะครับส่วนด้านนี้ครับ สีเขียวครับ หลังใบก็แบบนี้นะครับมาดูนะครับลักษณะของใบนะครับ ใบเขาก็จะเป็นรูปคล้ายๆอะไรครับพี่น้องคล้ายๆม้าหน้าม้านะครับบางท่านก็เรียกว่าแก้วหน้าม้าได้เหมือนกันนะครับแก้วหน้าม้าส่วนลำต้นนะครับก็จะมีสีแตกต่างกันไปหลายสีนะครับ โดยเฉพาะสังเกตง่ายๆครับด้านนี้ใกล้ๆถ่ายดูใกล้ๆนะครับจะมีเกล็ดครับ เกล็ดเหมือนงู นะครับเกล็ดเหมือนเกล็ดงู งูจงอางนั่นเองนะครับ อันนี้เกล็ดจะชัดเจนนะครับอันนี้ครับ นี่นะครับเกล็ดชัดเจนมาก โอเคนะครับนี่ก็เกล็ดสวยครับเกล็ดสวย นี่นะครับ มีว่านชนิดนี้ไว้นะครับก็จะป้องกันเกี่ยวกับพวกงูเงี้ยวเขี้ยวขอนะครับแล้วก็เป็นมงคลแล้วก็เป็นว่านสวยงามนะครับเป็นไม้ฟอกอากาศลักษณะของ ว่านพญาจงอางนี่นะครับจะมีด้วยกัน2รูปแบบนะครับจะเป็นรูปแบบของบอนกับรูปแบบของแบบนี้นะครับที่เป็นก้านแบบนี้ กลมๆแบบนี้2อย่างนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะนำเสนอให้ท่านอีกรอบหนึ่งเนาะ ลักษณะของหัวเง่านะครับ ก็จะมีขนาดใหญ่นะครับมีขนาดใหญ่แบบนี้ เป็นหัวอวบน้ำนะครับแล้วก็แทงก้านใบออกมานะครับก้านใบก็จะมีลายคล้ายๆงูนะครับ แล้วก็มาทิ้งใบนะครับเป็นรูปแฉกแบบนี้ สวยงามนะครับ ลักษณะของใบนะครับขอบเห็นไหมครับพี่น้องครับขอบก็จะมีลายเส้นสวยงามด้านในกระดูกก็จะเป็นสีสันสวยงามแยกออกจากใบชัดเจนนะครับก็จะลายสวยงาม การขยายพันธุ์ก็ขยายง่ายครับปลูกเง่าแยกเง่าได้ครับนะ ว่านพญาจงอางครับ ลักษณะของ ดอกนะครับเขาก็จะทิ้งใบทิ้งก้านมาเหมือนกันนะครับแต่ก็จะมี ก้านดอกชูขึ้นมานะครับแล้วก็จะเป็นดอกหุ้มแบบนี้ไว้นะครับแล้วเขาก็จะแตกออกนะครับ ดอกที่แตกเรายังไม่เห็นเนาะก็จะเป็นดอกชูแบบนี้นะครับก็จะแตกมาเป็นเม็ดด้านในนี่ครับจะเริ่มแตกแล้วนะครับพี่น้องครับจะเป็นเม็ดด้านในนะครับเม็ดก็จะแก่แล้วก็เปลี่ยนสีนะครับแก่เต็มที่ก็สามารถขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดได้นะครับ รู้จักพืชง่ายๆสไตล์บ้านพันไม้พอเพียงนะครับ นำมารู้จักนะครับตามความเชื่อต่างๆตามความนิยมและความสวยงามของไม้นะครับปลูกไม้ประดับประจำบ้านไม้ฟอกอากาศนะครับ จรรโลงจิตใจให้ทุกคนมีความสุขนะครับมีความสุขไปด้วยกันกับต้นไม้ วันนี้บ้านพันไม้พอเพียงนำลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับขอบคุณครับ